อยู่ด้วยกันต่อนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่2 Channel V Thailand I am SIAM ครับผมและวันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นศิลปินนะครับผมที่มีเอกลักษณ์ทางด้านของเสียงร้อง ทางด้านของการเล่นดนตรีนะครับเสียงแหบเปี่ยมเสน่ห์นะฮะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยโอ้โหมีหลายต่อหลายเพลงนะครับออกมาให้พวกเราได้ฟังกัน แต่ก็หายไปหลายปีเหมือนกันครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับพร้อมกับ single ล่าสุดนั่นเองนะฮะที่วันนี้จะมาแนะนำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักกันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วขอต้อนรับนะครับปิงปองศิรศักดิ์ อิทธิพลพาณิชย์ครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่ปิงปองครับสบายดีนะครับ
บ สบายดีครับ
สบายดี
เขาบอกว่าเสียงแหบเลยทำเสียงแหบ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ นะแต่ว่าต้องเป็นเขาเรียกว่าฟังปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่านี่เสียงนี้นะฮะพี่ปิงปองนะครับนะเหมือนเมื่อกี้วีเจสองสาวเขาร้องไปอันนั้นไม่ใช่อันนั้นแบบอันนั้นแหลมไป
ครับ ครับ อันนั้น
อันนั้นวีดวีดไปนะฮะใช่ไหมฮะ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ยอมให้น่ารักโอเค
โอเค ได้เพราะน่ารักนั่นเอง โอเคครับแน่นอนนะฮะว่าเมื่อปี 2553 นะเราได้ติดตามผลงานอัลบั้มล่าสุดวอมไว้นะครับผมของพี่ปิงปองซึ่ง
<laughs> ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นการปล่อยของเลยก็ว่าได้ว่าไหมฮะ
ครับก็
ของพี่ปิงปอง
ค่อนข้างจะอันนั้นเอาแต่ใจตัวเองนิดนึง
เอาแต่ใจตัวเอง นะดนตรีสีสันค่อนข้างเข้มข้นหลากหลายแล้วก็มีคนดนตรีที่มาร่วมงานกันหลายคนเหมือนกันใช่ไหมครับอยากให้พูดถึงอัลบั้มนั้นนิดนึงเมื่อปี
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ
53 ครับ
ก็ตอน53นี่มันเป็นเหมือนกับว่าช่วงนั้นเนี่ย เหมือนเรียกว่าร้อนวิชาอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนั้นกำลังเริ่มแบบ
อืม
เรียกว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ย
ครับ
เราน่าจะมีสักอัลบั้มหนึ่งที่
อือหือ
เหมือนกับว่าอะอาจจะแคร์เรื่อง marketing อะไรอย่างนี้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มีไอเดียมีอะไรก็เหมือนทำ masterpiece ให้ตัวเองสักหนึ่งอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือหือเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรเราทำเลย
ชุด ใช่ครับชุดนั้นก็เลยก็ลงเต็มที่ก็คิดเยอะทางด้านของเรื่องเกี่ยวกับดนตรีอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
พี่ๆน้องๆนักดนตรีที่เราสนิทชิดเชื้อด้วยกันแล้วก็มั่นใจว่าเขามีความสามารถสูงอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
ก็ขอเชิญมาช่วยกันเยอะ
นี่นะฮะอันนั้นคืออัลบั้มที่ผ่านมาในปี 53 นะครับแต่ว่าหลังจากนั้น
ใช่ครับ
ก็มีกดไลค์แต่ไม่เม้น
<laughs> อันนี้เขิน <laughs> อันนี้มันจริงๆแล้วมันคือเป็นเพลงที่ทำเอาฮาครับ
<laughs> ครับ
คือ ช่วงนั้นเนี่ย Facebook กำลังแบบว่ากำลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับโลกโซเชียลอะไรอย่างงี้เราก็เลย
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
เราไม่เคยทำเพลงอะไรที่ เกี่ยวกับพวกกระแสอะไรลักษณะอย่างนี้
ครับ
คือเพลงผมที่ทำมาไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับว่าโทรไปหาไม่ว่างรับสายอะไรอย่างนี้
อะไรคิกุน่ารักงี้
ก็เฮ้ยเราจะเขียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเขียนขำๆขึ้นมาดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพลงอะไรใหญ่โตก็คือเหมือนทำเอามาให้แฟนเพลงใน Facebook เขาฟังกันตลกตลกเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะออกไปเยอะแยะ
ครับ อืม อืม เนาะ <laughs> อันนั้นคือที่ทำมาด้วยความอยากลองสนุกสนุกเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าก็เข้ากับยุคในตอนนั้นแน่นอนตอนนี้ก็ยังนะ
<laughs> ครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ยังถือว่ามีอิทธิพลมากมายนะฮะสำหรับคนทุกๆคนเลยอ่ะแต่ก็ห่างหายไปเลย2ปี
ครับ ใช่ครับ
ประมาณ2ปีทำอะไรบ้างครับ2ปี
ก็กลับไปดูแลร้านตัวเองชูบิดูบาร์
ที่ผ่านมา ที่ทุกคนก็คงจะทราบอยู่แน่นอนนะฮะ
ครับแล้วก็กลับไปเป็นเบื้องหลัง ไปช่วยเขาทำดนตรีแต่งเพลงอะไรตามประสาปกติ
ที่เราทำอยู่
ใช่ครับ
นะครับและช่วงระหว่างนี้
ครับ
ถูกถามเยอะไหมครับเมื่อไหร่ล่ะ
ก็
คิดถึงเพลงนะ
มีถามเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าช่วงนั้นก็
ครับ
คิดเพลงตัวเองไม่ออก <laughs> มันหมดไปตั้งแต่ตอนวอร์มไว้ไปแล้วครับก็คือเหมือนตอนนั้น
คิดเพลงตัวเองไม่ออกทำไมอะฮะ อ๋อ ตอนนั้นของปล่อยหมด
<laughs> ใช่ หมดจนอ้อยไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
หมดหน้าตัก ครับ ก็เลย
ก็
ยังคิดไม่ออก
ช่วงนั้นก็เลยเหมือนก็เลยไป เรียกว่าไปหาข้อมูลเพิ่มก็โดยการกลับไปทำงานกับน้องๆหน้าใหม่ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ เพื่อเก็บจะได้เอามาทำเพลงของเราแล้วตอนนั้นพอเขามาถามเนี่ย
ใช่ครับ
ตอบไปยังไงเอ่ยครับตอบไปว่าแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยหรือว่าไง
ก็ ใช่ครับบอกแป๊บแป๊บหนึ่งแต่แป๊บนี้ไม่รู้แป๊บแป๊บแค่ไหน
แล้วมันมีเขาเรียกว่าความรู้สึกแล้ว ว่าอยากจะออกบ้างแล้วหรือยังหรืออยาก
<laughs> อืมช่วงนั้นก็
หรือ
อยากนะครับแต่ว่าด้วยความที่เรายังคิดงานของตัวเองไม่ออกแล้วก็
อยากออก
ถ้ามันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่อยากปล่อยออกมาเพราะว่ามันก็ถ้าเกิดคนที่เขาตั้งใจฟังเรามานานอะไรอย่างงี้เดี๋ยว
ครับ
เขาจะเสียความรู้สึกเอา
อยากให้มันใช่อยากให้มันถูกต้องเต็มที่จริงๆ
ใช่ครับ
และถึงจะออกมาและในที่สุดก็ ถึงเวลาแล้ว
ครับ
ได้ออกมาแล้วนะครับกับเพลงที่เอาใจคนโสดเลย
<laughs> ครับ
หรือเปล่า
ก็ จริงๆก็จะน่าจะประมาณนั้น
นะครับอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดีนั่นเองโอ้เนื้อหาเป็นยังไงครับฟังจากชื่อเพลงแล้วก็
อย่างนี้ก็ดี
เป็น มีคนเรียกอะไรเป็นคนที่แบบ นะ
ครับ
ไม่ต้องมีใครก็ได้อย่างนี้แหละครับอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี
ครับก็ อันนี้ก็กลับมาจาก Facebook อีกแล้วเหมือนกันต่อจากตอนที่ทำกดไลค์แต่ไม่เม้นใช่ไหมครับก็ช่วงนั้นเราก็เวลาเราเปิดหน้าฟีดขึ้นมาก็ อันนี้จะเห็นเป็นประจำก็คือโสดเหงา เศร้า เว่นเวอร์ อะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่คนเนี้ยก็จะมาโพสต์ไว้
ใช่ไหมครับแต่ว่าทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันก็คือโสดเหงาเศร้าเว่นเวอร์แต่ว่ามันก็ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจจะข้ามวันเขาก็ ไปกินอาหารร้านนี้เช็คอินที่ร้านนี้อร่อยจุงเบยอะไรอย่างนี้ก็แบบเฮ้ย ความโสดความเหงามันไม่ถึงตายหรอกยังไงมันก็มีเรื่องดีๆอย่างอื่นในชีวิตให้มาชดเชยอย่างเงี้ยก็เลยเกิดเป็นไอเดียเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
เนาะ เพลงนี้ขึ้นมานั่นเองดนตรีล่ะครับผมเป็นยังไงครับในเพลงนี้
ดนตรีก็ ถ้าเอาตามโครงสร้างมันเลยมันก็น่าจะเป็น
ครับ
R&B แหละครับแต่ว่าเราเอาพวก
R&B
part กีตาร์ค่อนข้างจะเด่นหน่อยอะไรเงี้ยครับแทนที่จะเป็นเรื่องของ
อืม
drum and bass หนักๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็ดันกีตาร์ขึ้นมาเด่นขึ้นมาหน่อย
ครับ อืมนี่ที่ทุกคนได้ยินกันนั่นเองนะครับผมแล้ว แน่นอนว่าในทุกๆครั้งเนี่ยนะครับที่พี่ปิงปองมีเพลง
ครับ
ก็จะมาพร้อมกับเสียงกีตาร์แบบนี้
ครับ
นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยอันนี้เขาเรียกว่าห่างกันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับมีเคยคิดไหมครับว่าจะมีเพลงไหนบ้างไหมเราจะแบบร้องโดยไม่มีกีตาร์
จริงๆก็มีนะ
อ๋อก็มีที่ผ่านมา
มีครับแต่ว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่เพลงที่เวลาแต่งส่วนใหญ่เราก็จะด้วยความที่ผมเป็นมือกีตาร์
มีกีตาร์แล้วเนาะ
ก็ ถนัดที่สุดคือเล่นกีตาร์ใช่ไหมครับ
อืม
มันก็จะแต่งขึ้นมาจากกีตาร์ซะเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่อืม
แต่ก็จะมีบ้างเหมือนกันที่ อย่างบางที เพื่อนเขาขึ้นเปียโนขึ้นมาอะไรเงี้ยเราว่าเขาเพราะดีอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
ก็อาจจะกลายเป็นเปียโน เด่นขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยแต่มันมีน้อยครับเพลงที่เป็นเครื่องอื่นนำเนี่ย
อืมอืม อืม นะครับแต่แน่นอนอย่างที่บอกคงเอกลักษณ์ไว้อันนี้ดีแล้วล่ะครับ <laughs> ทำให้หลายๆคนนะอย่างที่ผมบอกไว้บางคนฝึกเล่นกีตาร์ก็ฝึกเล่นเพลงนะฮะของพี่ปิงปองมานะครับรวมถึงเพลงนี้นะครับถ้าใครอยากจะไปลองฝึกแล้วก็ร้องตามเนี่ยก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดีมีมิวสิกวิดีโอออกมานะครับ
ครับ
ให้พูดถึงเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอนิดนึงครับ
ก็มิวสิกวิดีโอก็ตามที่มาของเพลงเลย
อืม
แต่ว่าอาจจะเปรียบเทียบก็ เป็นผู้ชายคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็
ครับ
อกหักนั่นแหละ
นะฮะ
ใช่ไหมครับ ก็เปิด Facebook ขึ้นมา
เปิด Facebook
เจอแฟนเราเขาก็ไปมีแฟนใหม่อะไรอยู่แล้วเราก็
แฟนใหม่
อยู่ดีๆก็พุทธิปัญญาขึ้นมาทำใจได้ก็ ปิด Facebook
ครับ
กลับไปที่โฟลเดอร์ รูปภาพเก่าๆวิดีคลิปเก่าๆของเรากับแฟน
ครับ ครับ อืม
ลบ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 แล้วก็
อืม
เล่นดนตรีอัดคลิปลง YouTube
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องอะไรอย่างนี้ครับ
นี่ทุกอย่างยังคงอิงในเรื่องของโซเชียล <laughs> ใช่ไหมครับทั้งหมดเลยเพราะว่าอ่ะมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จับต้อง
ครับ
ได้ใกล้สุดและง่ายสุดแล้วในโลกยุคปัจจุบันนี้
ฮะ อันนี้รู้มาตอนหลังอีกทีครับ
อ่า
ก็คือพระเอกนางเอกใน MV เนี่ยเขาเป็นแฟนกันจริงๆ
ครับ ครับอ๋อเหรอครับ
แล้วเขาก็เลิกกันไปแล้วจริงๆแล้วก็ดันมาเจอกันใน
อ๋ออันนี้ก็อินเลยติ
MV โดยบังเอิญอีก
โอ้
ดราม่า
มันก็เลยทำให้นะครับผมทุกวันนี้นะครับพระเอกนางเอกไม่สามารถรับงานด้านการแสดงได้อีกเลย
<laughs>
ใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่นะ
เขายังรับได้ครับ
อ๋อยังรับได้นะ <laughs> นึกว่ามันแบบโหฝังขนาดนั้นไม่จริงไม่จริง
ไม่ครับ
มันเหมือนเพลงนี้ว่าอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี
ครับ
มันไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้ฟังกันสดๆด้วยนะครับในรายการของเรานะครับที่สำคัญวันนี้
ครับ
SMS นะครับส่งมานะหัวข้อของเราอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดีเพราะว่าอะไร
อืม
4221441 นะครับหมายเลข SMS หลายคนนะครับอาจจะมีเหตุผลที่หลากหลายกันออกไปนะแต่ลองมองในแง่ที่ดีว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับในแง่ดีว่ามันให้อะไรที่ดีได้บ้างนะครับส่งมาละกันนะจ๊ะ ป่ะตอนนี้เราก็จะไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ครับ
นะครับซึ่ง เป็นเรื่องราวใน MV แต่ในชีวิตจริงก็ดูคล้ายๆกับเรื่องราวใน MV ด้วยเช่นเดียวกันอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดีนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันแบบสดๆครับ
เคยรักอยู่ เคยหวานอยู่แต่วันนี้ฉันเองไม่มีใคร ก็เคยผิดหวังทั้งใจ หลงฟูมฟายจะตายจึงเช้าเย็น ยังเหงาอยู่ ยังมองหาอยู่แต่ก็ไม่รู้จะมีสักวันไหม คนที่ไม่ซ้ำเติมใจ ที่รักกันสักวันจะมีไหมเธอ อยู่คนเดียวอย่างนี้ทุกวัน มันเหงาจะตายแต่สุดท้าย ก็ได้แต่คิดซ้ำๆยังทำใจ ว่าอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดีให้มันได้รู้ไป ให้มันรู้ถึงไม่มีใคร ไม่มีใครก็คงไม่เหงาตาย แต่ยังหวังอยู่ ยังมองหาอยู่แต่ก็ไม่รู้จะมีสักวันไหม คนที่ไม่ซ้ำเติมใจ ที่รักกันสักวันก็คงต้องมี อยู่คนเดียวอย่างนี้ทุกวัน ดูหนังก็ยังไม่เคยคิดกล้าไป อยู่คนเดียวมันเหงาจะตายมันเหงาจะตายแต่สุดท้ายเธอยังเดียวได้อยู่อย่างนี้ ก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดีให้มันได้รู้ไป ให้ มันรู้ถึงไม่มีใคร ไม่มีใครก็คงไม่เหงาตาย อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดีให้มันได้รู้ไป ให้มันรู้ถึงไม่มีใคร ไม่มีใครก็คงไม่เหงาตาย อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดีให้มันได้รู้ไป ให้มันรู้ถึงไม่มีใคร ไม่มีใครก็คงไม่เหงาตาย
อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดี
ครับ
นี่แล้ว ปกติเวลาอยู่คนเดียวนี่เป็นไงฮะ
อยู่คนเดียวก็ดีบ้าง
ก็โอเคก็ดี
ก็ดี
ก็ดีนะ
แต่บางทีก็ไม่ดีแต่ว่าบางทีก็ดีสลับกันไปฮะ
อ๋อ สลับกันไปแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ช่วงเวลาอะไรอย่างนี้นะฮะนี่คือ
ใช่
single ใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวของผู้ชายคนนี้นะครับปิงปองศิรศักดิ์ อิทธิพลพาณิชย์นั่นเองนะครับที่วันนี้กลับมาแล้ว
ครับ
พร้อมกับ มิวสิกวิดีโอที่ให้ทุกคนนี้ได้ชมกันด้วยและวันนี้เราได้ฟังกันสดๆด้วยในรายการนะครับทางนั้นสุดท้ายครับเดี๋ยวฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงครับผม
ครับ ครับผม ครับก็ฝากอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดีด้วยนะครับตอนนี้ก็
ครับ
iTunes ก็มีให้โหลดกันแล้วนะครับ แล้วก็ดอกจัน927 733นะครับก็มีให้โหลดนะครับหรือว่า
ครับ นี่เลย
ถ้าเกิดอยากเข้าไปพูดคุยกันก็
ครับ
facebook.com/pingpong ศิรศักดิ์นะครับตั้งแต่เที่ยงวันยันตี 4นะครับ
ฮะ อ๋อมีหน้าเพราะเพลงต่างๆมาจาก <laughs> Facebook
<laughs> แต่ตี 4ถึงเที่ยงไม่อยู่นะครับไม่ตอบเองเพราะว่าช่วงนั้นหลับอยู่
แต่ว่าเที่ยงวันยันตีสี่โอเค หลับอยู่ ดีดีดีอ้าวถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับที่นำเพลงนี้มาแนะนำให้พวกเราทุกคนนี้นะครับได้รู้จักกันนะครับยังไงก็ติดตามนะครับสำหรับ
ครับผม
single ในต่อๆไปนะครับผมของพี่ปิงปองด้วยละกันวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ SMS ยังส่งมาได้อยู่นะครับอย่าลืมอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ดีเพราะว่า 4221441 ชิงรางวัลนาฬิกา Timex นะครับซึ่งเราจะแจกกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ2เรือนด้วยกันนะจ๊ะตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันในช่วงสุดท้ายครับผม